อยู่นี่ลูกอาจุยตัวเล็กอาจุยอาจุยดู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 บีสองคิดถึงคิดถึงพี่เปอร์คนท้องอาจุยอาจุย เออเนี่ยหมอม้าทำโจ๊กใส่ไข่แล้วก็เอาไข่ต้มมาให้ด้วย นะจ้ะจ้ะเดี๋ยวกินข้าวก่อนนะลูกอุ่นๆเลยลูกเดี๋ยวคืนนี้แม่กลับมาดึกนะคะ แล้วเดี๋ยวแม่เอาของกินมาให้อีกนะคะ คนท้อง วันนี้แม่ไปให้ข้าวหมาที่วัดญาณไปเติมน้ำด้วย ให้หมาที่วัดญาณนะ วันพระได้บุญด้วยกันนะลูกแม่จะเอาบุญมาฝากนะคะ เออเดี๋ยวแม่ให้หนูกินข้าวก่อนนะคะพร้อมยังคะเนี่ยมีไข่ต้มด้วย แล้วก็มีโจ๊ก ข้าวใส่ไข่แล้วก็ใส่ไข่ต้มด้วยทำน้ำซุป ไม่ปรุงรสอุ่นๆเลยลูกอ่ะกินซะหน่อย กินนะตัวเล็กบีสองกินเยอะๆลูกเดี๋ยวตอนดึกแม่มาอีกรอบหนึ่งตอนนี้ก็บ่ายโมงละนะเดี๋ยวตอนดึกแม่มาให้ของอร่อยกินอีกนะคะเดี๋ยวแม่เก็บห้องให้ก่อนนะคะมาล้างถังกรอกน้ำให้เต็มๆแล้ว แล้วก็มาล้างพื้นให้สะอาดแล้วนะคะ เก็บอุนจิเรียบร้อยเดี๋ยวคราวนี้ก็ต้องกวาดน้ำออกไปเพราะว่า น้ำมันขังเพื่อนๆ เหนื่อยแล้วค่ะ มีไม้กวาดอันนี้ค่ะอันนี้ เดี๋ยวรอเดี๋ยวนะลูกอิ่มแล้วนะ น้ำออกมาเติมให้เต็มๆแล้ว ล้างถังแล้วก็เปลี่ยนน้ำให้น้องนะ เพื่อนรอกันเดี๋ยวหมอมากวาดก่อนภาระหนักเลยลูกเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะหมอมาซักผ้าห่มให้แล้วนะลูกตากข้างนอกให้แล้วเรียบร้อย นะแล้วอันไหนที่มันไม่เลอะฉี่หมอมาก็ตากแดดข้างนอกให้แล้วนะคะ เดี๋ยวตอนดึกหมอมามาอีกรอบนึงเดี๋ยวมากวาดพื้นก่อน เดี๋ยวกินขนมลูกแป๊บนึง แป๊บนึงนะคะ หมอมากวาดห้องให้สะอาดแล้วนะคะ แล้วก็ น้ำหมอมาใส่ถังไว้ละ อันนี้อาหารลูกเอาไว้กินคืนนี้ เดี๋ยวตอนดึกหมอมามา ต้องไปวัดญาณแล้วหมอมากวาดพื้นออกไปข้างนอกแล้วนะคะ เหนื่อยมาก นะ พื้น กวาดเรียบร้อย เดี๋ยวก็แห้งลูกนะ นะลูกนะ อ่ะคราวนี้มากินขนมก่อนแล้วเดี๋ยวตอนดึกเจอกันนะคะ อ่ะ อ่ะ อ่ะลูก คนท้องคะ คนท้องอ่ะบีสองคะ กินขนมลูก <coughs> ของเล่นอันนี้หมอมาล้างให้แล้วนะคะ อ่ะ อุ้ย อ่ะอันนี้ตัวเล็ก อันนี้บีสอง อ่ะ อ่ะ อ่ะบีสองคะเดี๋ยวตอนดึกเจอกัน อ่ะคนท้องคะ ไป เครื่องนอนหมาตากแดดข้างนอกนะ เดี๋ยวกลับมาหมาม้าตอนดึกหมาม้าเก็บเข้ามา ปูให้นะลูกหมาม้าซักไว้ให้แล้วลูกตากแดดไว้แล้วนะหิวก็กินอาหารนะคะ น้ำเต็มๆอยู่นี่นะลูก เดี๋ยวตอนดึกมาเอาของอร่อยมาให้กินห้องสะอาดแล้วนะคะ ปัปเปอร์ปะ บ่ายสองแล้วเดี๋ยวต้องไปให้ข้าว หมาวัดญาณอีก เดี๋ยวเจอกันตอนดึกลูก แม่รักหนูนะ เดี๋ยวบุญมาฝากนะ ตัวเล็กคนท้องมีสองลูก <laughs> ห้องสะอาดแล้วนะคะ สะอาดละ เดี๋ยวตอนดึกแม่มาให้ข้าวอีกทีลูกอ่ะกินก่อนกินรองท้องไปก่อน กินน้ำลูก แม่แดง แม่แดง กินข้าวลูกกินข้าวลูก กินข้าวลูกกินข้าวลูก แม่แดง โอ้วิ่งตามแม่มาลูก กินข้าวกินข้าวลูก กินข้าวลูก แม่แดงกินข้าวแล้ว กินข้าวกินน้ำลูก หิวก็กินลูก เดี๋ยวแม่จะไปต่อแล้ว แม่ต้องไปวัดญาณลูก สามสีกินลูก แม่แดงกินน้ำลูก เดี๋ยวตอนดึกแม่มาให้ข้าวอีกนะ กินมาลองท้องลูกลองท้อง2 โมงกว่าละกินไหมลูก อ่ะกินเร็วๆกินเร็วๆแม่กินข้าวเร็วๆลูก กินเร็วๆลูกคิดถึงแม่มั่งเนี่ย เออ แม่ไปวัดญาณมา ไปให้ข้าวหมาจรทั้งถนนมาแม่เอาบุญมาฝากพวกหนูนะคะ เออเดี๋ยวมีคนคิดถึงแม่กระโดดใส่แม่ตลอด5 ทุ่มแล้ว5 ทุ่มเดี๋ยวแม่ต้องไปให้ข้าวคนท้องอีกมากินข้าวมาเนี่ยเดี๋ยวแม่ขนน้ำลงไปเข้าบ้านหนูนะเนี่ยน้ำเยอะแยะเลยเดี๋ยวแม่ต้องขนนะใครจะช่วยแม่ขนน้ำคะ ใครจะช่วยแม่ขนน้ำคะโอ้ยหนักจังเลยโอ้ยโทรศัพท์แม่จะหล่นลูก ใครจะช่วยแม่ขนน้ำคะ สามสีจะช่วยแม่ขนน้ำเออ ฮะ สามสีจะช่วยแม่ขนน้ำเลยอากาศหนาวๆจะกินน้ำแข็งกันหรือเปล่าแม่มีน้ำแข็งนะเอาเปล่า ฮะเดี๋ยวแม่ต้องขนน้ำลงไปนะลูกใครจะช่วยแม่ขนน้ำไหนบอกสิ ไหนใครจะช่วยแม่พี่บัวเหรอพี่บัวขาเจ็บนะจะช่วยแม่ขนน้ำเหรอลูกฮะ แม่ต้องขนน้ำสุขสันต์วันลอยกระทงนะ อ่ะอากาศเย็นๆแต่ก็กินน้ำแข็งไปลูก มากินตรงนี้ตรงนั้นมันมีมดอ่ะ กินน้ำแข็งลูก เออกินน้ำแข็งนะลูกนะเออ เอ้ยอากาศเย็นก็ยังกินน้ำแข็งแม่แดงกินน้ำแข็งลูก เจ้าที่หนูเอาบุญมาฝากนะคะวันนี้วันพระลูก5 ทุ่มกว่าละเดี๋ยวแม่เอาข้าวให้กินลูกแล้วเดี๋ยวกินขนมนะ เออมาน้ำตาล มา สามสีมากินน้ำมาลูก น้ำตาลครับ ตาลมากินน้ำแข็งเร็วลูก กินน้ำแข็งดูกระดิกหางดูแม่แดงกระดิกหางพี่วัวกระดิกหางใหญ่เลยกินน้ำแข็งลูกโอ้ชื่นใจชื่นใจลูก น้ำตาลครับมากินน้ำแข็งลูก แม่ต้องขนน้ำเข้าไปเก็บไว้ในบ้านให้พวกหนูนะเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง พร้อมยังคะมากินข้าวลูกแม่มีไก่ให้ด้วยมา มาลูกมาน้ำตาลครับมากินข้าวลูก แม่เลี้ยงสวยๆลูก ตาลครับ แม่แดงอ่ะ กินให้ลูก กินให้ลูก โอ้ ต้องกินกับพี่น้ำตาล ดูสิ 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 กินเลยลูก กินเลย เดี๋ยวแม่ขนน้ำเข้าไปในบ้านก่อน ดาวกินเลยค่ะ มีไก่ด้วยลูก กินเลยลูก กินเลยลูก เอ้ย ดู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  เออ พี่วัวตัวเล็กต้องกินกับพี่น้ำตาลอ่ะลูก ไปกินข้าว ไปกินข้าว เดี๋ยวแม่เอาขนมให้ ไป ไปกินข้าวไปลูก ขอให้ตัวน้อยกิน อ่ะ ตัวน้อยกินลูก ตัวน้อยกินเลยลูก กินลูกกิน แม่เติมให้แล้วลูก กินเลยลูก กินเลยลูก น้ำตาลกินเยอะๆลูก กินเยอะๆลูก เดี๋ยวแม่เติมให้อีกลูก เดี๋ยวแม่เติมให้อีก เดี๋ยวแม่เติมให้อีกนะคะ กินลูก พี่วัวกินเลยค่ะ กินเลยลูก เดี๋ยวแม่เติมให้อีก กินเยอะๆลูก แม่แดงกินเยอะๆลูก กินเลยลูก กินลูก กินแล้วลูก กินซะ แม่ขนน้ำเข้าไปก่อน แม่ขนไป 2 แกลลอนละ คนสวยกินข้าว เดี๋ยวแม่มาเก็บ กินเลยลูก คนสวยกินเลยลูก เดี๋ยวแม่มาเก็บลูกนะ เออ ไม่กล้าออกไปลูก ไป โอ้ น้ำสกปรกแล้ว เดี๋ยวแม่เปลี่ยนน้ำให้ลูก ตัวน้อยแม่ให้ลูก มีขนมด้วย กินเลยลูก กินเลยลูก ตัวน้อยกินเลยค่ะ เดี๋ยวแม่เติมน้ำให้ลูก พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ขอให้มาทุกตัวอยู่รอดปลอดภัยค่ะ น้อยกินเลยลูก กินซะลูก สุขสันต์วันลอยกระทงนะคะ พวกหนู พระคุ้มครองนะลูก มีขนมให้ด้วยเนี่ย กินซะ กินซะ ขี้กินเลยค่ะ กินเลยค่ะ เนี่ย เนี่ย แบ่งให้น้องแม่ลูก แม่เอาขนมมาให้ อ่ะ กินลูก อ่ะ ขี้กิน ขี้กินเลยลูก ด่าง ด่างไม่เห่าลูก แม่เติมน้ำให้ ยังไม่ได้ล้างเลยเพื่อนๆ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ หนูกินเร็วๆ เดี๋ยวแม่มาเก็บลูก กินเลย กินเลย เดี๋ยวแม่มาเก็บ กินไป กินไปลูก กินไปลูก ล้างก่อน เดี๋ยวแม่เปลี่ยนน้ำให้เลยลูก โอ้ มีคนมาเลีย โอ้ มาเลียแขนแม่ โอ้ รักแม่ ไม่ต้องไล่รถนะลูก เดี๋ยวแม่ไปหาซื้อปลอกคอก่อน ปลอกคอหนูหาย ใครใจดีถอดให้ก็ไม่รู้ เน่เน่เน่ ลงไปก่อน แม่ล้างภาชนะอยู่ ไอ้นี่ก็จังเลย โอ้ ใครอยากกินขนมคะ เนี่ย อ่ะ สามสี ดาว ตาลน่ะ แม่ให้ เอาป่ะคะ ตัวเล็ก แม่แดงคะ ตาลคะ ตัวเล็กคะ ตัวเล็กแม่ให้ค่ะ แม่โยนนะลูก กินเลยลูก ตัวเล็กกินเลย คนสวยเดี๋ยวแม่เข้าไปลูก คนสวยอยู่ข้างในนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ มืดตื้อๆเลยต้องเดินเข้าไป คนสวยไม่กล้าออกมา พี่วัวคะ พี่วัวคะ แม่ให้ลูก กินเลยลูก แม่เอามาให้คนสวยอีกอันหนึ่ง <laughs> อ่ะ กินเลยลูก กินเลยลูก เห่าเรียกแม่เหรอคะ โอ้ คิดถึงแม่ แม่รู้หนูไม่กล้าออกไป กลัวตาลกัดใช่ไหม ตาลดุใช่ไหมคะ <laughs> ตาลไม่ชอบหนูใช่ไหมคะ กินเลยลูก คนสวยกินเลย เห่าเรียกแม่ แม่รู้ว่าหนูคิดถึงแม่ แม่ก็คิดถึงหนูลูก เดินเข้ามาลึกเลยเห็นไหม รถแม่จอดอยู่ตรงนู้น ไกลมากเพื่อนๆ ไกลมาก ตรงไฟสว่างตรงนู้น ต้องเดินเข้ามาหาคนสวยในนี้ กินเลยลูก เดี๋ยวแม่จะกลับแล้วนะคะ เพราะว่าคนท้องรออยู่ กินเร็วๆ กินหรือเปล่า อ่ะ กินเปล่าลูก กินไหม แม่ไปแล้วนะ เอาเปล่า เอาเปล่าคะ เอาไหม แม่ไปแล้วลูก พระคุ้มครองนะ บอดี้การ์ดด้วย <laughs> เอาไปลูกไป เดินเข้ามาดูพื้น ดูสภาพ โอ้ย อีลุงตุงนังมากเลย รถก็จอดไกล คนสวยกินไม่หมดค่ะ กินขนมแท่งไปสองอัน แล้วก็อาหารเม็ดกินไปนิดหน่อย เนี่ย รถจอดอยู่นี่ กี่โมงแล้ว โอ้ บอดี้การ์ดดู เดินตามแม่ด้วย แม่ล้างภาชนะเปลี่ยนน้ำให้ใหม่แล้วนะคะ น้ำสะอาดแล้วนะลูก เนี่ย นะ อ่ะ ไป ไปกินขนมไป อ่ะ อ่ะ รางวัลบอดี้การ์ด เอ้ยลูก เอ้ย เอ้ย เอ้ยลูก เอ้ย อ่ะ อ่ะ ได้ป่ะ ได้ป่ะ หยิบได้ป่ะ อ่ะ ไป <laughs> ดาวป่ะ เดี๋ยวแม่เอาให้ ไหนใครจะเอาอีก ไป ไปกินซะ เออ จะกินขนมเหรอลูก อ่ะ เดี๋ยวแม่เอาขนมให้ ตัวเล็กเอาป่ะขนม ตาลเอาขนมป่ะ ดาวขนม อ่ะ ตาลคะ ขนมค่ะ เออ ลูก พี่วัวไหมคะ พี่วัวขนมไหมคะ เอาป่ะ จะเอาอย่างนิ่ม มันร้ายจริงๆเลยเราเนี่ย อย่างนิ่มหมดแล้วลูก อ่ะ จะเอาสองอันเหรอ อ่ะ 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 ลูก อ่ะ แม่แดงคะ อ่ะ ตัวเล็กคะ กินเลยลูก กินเลยลูก แทะเล่นลูก พี่วัว กินเยอะๆ จะได้ตัวโตๆ อ่ะ พี่วัวคะ <laughs> อย่างนี้แม่ต้องเก็บไว้ให้คนท้องลูก อ่ะ ดาวคะ ดาวอ่ะ ดาวอ่ะ เออ กินซะลูก กินดีๆ สิลูก เสียของเนี่ยเราอ่ะ จอยกินยังคะ แม่เก็บไว้นะคะ เดี๋ยวแม่ต้องไปหาคนท้องอีก กินอีกก็เปล่า กินอีกก็เปล่า แม่ไปแล้วลูก จอยได้กินยัง เดี๋ยวแม่ไปเอาขนมมาให้จอยดีกว่า บอดี้การ์ดแม่ <laughs> ถนนก็มืดตื้อๆ เลยเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่เอาขนมไปให้จอย ให้ตัวน้อยอ่ะ ตัวน้อยเอาขนมไหมคะ ตัวน้อยเอาไหมให้ ตัวน้อยอ่ะ อ่ะ แม่เอาขนมมาให้ อ่ะ เกียร์ อ่ะ ดังอ่ะ ดังอ่ะ จอย จอย แม่เอาขนมมาให้ลูก จอยอ่ะ จอยอ่ะ แม่ปาไปเลยลูก จอยกินนะ จอยหาขนมนะ น่ะ แม่ปาไปแล้วลูก อาเกีย อ่ะ อ่ะลูกอ่ะ เอาป่ะ อ่ะ อ่ะ เกีย กี้ครับ เกีย แม่ให้อีกอันหนึ่งอ่ะ เกีย อ่ะ อยู่นี่นะ เนี่ย กี้ น้อยแม่ให้ลูก น้ำตาลสามสีนี่แม่เอาอาหารวางไว้ในบ้านนะ แม่จัดบ้านไว้ให้แล้วนะสะบัดผ้าให้แล้วนะคะ เนี่ยไปกินนะคะ เนี่ยแม่เติมน้ำให้เต็มๆแล้วลูก นะเนี่ยข้าวอยู่นี่นะลูก เดี๋ยวหนูไปกินนะคะเนี่ยน้ำตาลอยู่เนี่ย เนี่ย เออกินซะลูกกินซะ แม่ไปหาคนท้องก่อนลูก คนท้องยังไม่ได้กินข้าวเนี่ยจะเที่ยงคืนละพระคุ้มครองนะ สุขสันต์วันลอยกระทงนะคะ แม่ทำบุญ แม่เอาบุญมาฝากพวกหนูทุกตัวนะ ให้อยู่รอดปลอดภัยนะคะ นะแม่ไปแล้วลูก พระคุ้มครองนะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ให้อยู่รอดปลอดภัยทุกตัวนะลูกนะ สาธุได้บุญกับแม่ทุกวันนะคะ แม่ไปแล้วลูก แม่ไปแล้วลูก เด็กๆพระคุ้มครองนะ แม่รักหนูนะไหนดูแผลสิไหนดูแผลสิคะเออหายแล้วหายแล้ว หายแล้วหายแล้ว <laughs> ไปแล้วนะลูกพระคุ้มครองนะลูกนะจะเอาขนม เดี๋ยวแม่จะไปแล้ว แม่ต้องไปให้ข้าวคนท้องเนี่ยจะเที่ยงคืนแล้วลูก เอาป่ะพี่วัวไหมคะพี่วัวไหมคะ เอาไหมลูกเออลูกตัวเล็กเอาไหมคะ เอาไหมคะ เอาไหมลูกไม่แดงเอาไหมคะ เอาไหมคะ อ่ะ ตาลลูก อ่ะดาวอ่ะเอาอีกป่ะ ให้น้ำตาลดีกว่า น้ำตาลยังไม่ได้เลย ตาลครับ เดี๋ยวแม่ไปให้ข้าวคนท้องหน่อยนะลูกเอาไหมเอาไหมคะ เอาไหมคะเฮ้ยชอบอย่างนิ่มเออ เออ ดูดูดูขุดทรายเลย ดาวลูกแม่ให้อ่ะ ดูสิ ดูสิ ดูมีคนดีใจสิ ดูมีคนดีใจสิ กินข้าว กินข้าว อุ้ยวันนี้ของอร่อยอย่างเยอะเลยลูก เนี่ย แม่ใส่ข้าวมาเยอะเลย ไป ไปกินข้าว อ่ะ หลบสิ หลบสิ หลบสิลูก เอา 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 เออ วันนี้ห้องไม่ค่อยเลอะเท่าไหร่ หิวใช่ไหม ดู ดู กลางวันเนี้ยได้กินข้าวแล้วอะ เอายัง พร้อมยังลูก อ่ะ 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 กินข้าวลูก กินให้อร่อยนะ มีตูดไก่ด้วย มีเนื้อไก่ด้วย มีหนังไก่ด้วย มีตับด้วย